หวัดดีครับหวัดดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai Channel ครับ ก็วันนี้นะครับก็เดินทางมาที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะถือโอกาสนะครับพาท่านมา อาขอพรนะครับ ที่วัดมังกรกมลาวาสนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญอีกวัดหนึ่งนะครับ และก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ โดยเฉพาะพี่น้อง คนไทย เชื้อสายจีนนะครับ ซึ่งวัดดังกล่าวนั้นนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียดกันครับ ก็ตามกันไปครับ ครับ วัดมังกรกมลาวาสนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในนามของวัดเล่งเน่ยยี่นะครับ ซึ่งก็ถือว่า เป็นวัดที่มีความสำคัญนะครับ ต่อพี่น้องชาวจีนแล้วก็ ชาวไทยเป็นอย่างมากครับ สำหรับวัดเล่งเน่ยยี่นั้นนะครับ ก็ตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุงนะครับ ซึ่งก็สร้างมาตั้งแต่รัชสมัยนะครับ รัชกาลที่ห้านะครับ ก็ สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบสี่ นะครับ แล้วก็วัดแห่งนี้นะครับ ก็ใช้เวลาในการก่อสร้างถึง แปด ปีครับ ซึ่งรูปแบบการก่อสร้างนั้นนะครับ ก็ใช้ แบบแผนนะครับ การก่อสร้างแบบวัดจีนนะครับ ซึ่งก็ จะเป็นจีนทางตอนใต้ครับ ใครที่มาเที่ยวกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ ก็จะต้องถือโอกาสมากราบไหว้นะครับ ขอพรที่วัดแห่งนี้นะครับ โดยเฉพาะ คนที่ มีความประสงค์ที่อยากจะแก้เกี่ยวกับปีชงนั้นนะครับ ทุกๆคนนะครับก็จะจะระลึกถึงวัดแห่งนี้อยู่เสมอครับ ซึ่งในแต่ละวันนั้นนะครับ ก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับ ได้เดินทางนะครับ มาแก้ชง มากราบขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตามจุดต่างๆภายในวัดนั้นนะครับ อย่างมากมายครับ สำหรับจุดเด่นของวัดเล่งเน่ยยี่นะครับ ก็สิ่งที่พี่น้องประชาชนนะครับ รู้จักก็คือเรื่องการ ไหว้พระนะครับ แก้ชงนะครับ ก็คือการขอพรนะครับ ให้เราชีวิตของเรานั้นนะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ พบแต่สิ่งที่ดีๆครับ เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตานะครับ โดยเฉพาะเทพเจ้า ไทโซเอียะนะครับ โดยเพื่อให้ท่านได้ปัดเป่านะครับ เคราะห์กรรมสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นการ เสริมดวงชะตานะครับ ให้เรานั้นได้พบแต่สิ่งที่ดีงามนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองต่างๆในชีวิตนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะขอพรนะครับ จากเทพเจ้าองค์อื่นๆนะครับซึ่งก็จะประดิษฐานนะครับใน วัดแห่งนี้นะครับ ก็ วัดแห่งนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนนะครับก็จะ ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับตามความเชื่อของชาวจีนนั้นนะครับก็จะเห็นผู้คนนะครับ หลั่งไหลนะครับมาทั่วสารทิศเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าถือว่าวัดแห่งนี้นั้นนะครับ เป็นที่สักการะนะครับของพี่น้องไม่ว่าจะเป็นชาวไทย นะครับหรือว่าพี่น้องชาวจีนนะครับซึ่ง หลายๆคนที่เดินทางมาวัดแห่งนี้ก็อยากจะมาแก้เรื่องปีชงนะครับเพราะว่า ความหมายของปีชงนั้นก็หมายถึงปีที่เราอาจจะต้องปะทะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าคำว่าชงนั้นนะครับ มาจากภาษาจีนหมายถึงการปะทะนะครับ ซึ่งก็เป็นความเชื่อเรื่องปีชงนะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับเทพ แห่ง โชคลาภก็คือองค์เทพไท้สวยนะครับหรือเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตานะครับ เป็นเทพที่ทรงอิทธิฤทธิ์นะครับแล้วก็ยังมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต ของผู้คนในแต่ละปีอีกด้วยนะครับ ซึ่งว่าหากในปีไหนนะครับ ที่ เรานะ เกิดขึ้นเกี่ยวกับปีชงนะครับหรือว่าที่องค์เทพไท้สวยนะครับเคลื่อนทับดวงดาว ของปีนักษัตริย์ใดก็แปลว่าเป็นปีชงของนักษัตริย์นั้นนะครับ เมื่อเกิดการชง หรือดวงชะตาชนกับเทพเจ้าขึ้น ก็จะก็จะทำให้ดวงชะตาของผู้นั้นนะครับก็จะเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนามต่างๆนะครับก็จะ ทำสิ่งใดก็ไม่ ประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับเคราะห์ร้ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะครับเราก็ต้องมาแก้ปีชงนะครับมีการไหว้ปีชง เพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับนอกจากนี้ ก็ยังจะถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นอีกด้วย นะครับซึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับ ก็ จะมีผู้ที่เกิดปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คือปีนักษัตริย์กุลนะครับหรือว่าปีหมู นะ แล้วก็อีกปีหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็น ปีมะเสงนะครับแล้วก็อีกปีหนึ่งก็น่าจะเป็นปีขาน อีกปีหนึ่งนะครับน่าจะเป็นปีวอกนะครับซึ่งทั้ง ผู้ที่เกิดใน สี่ ปีนี้นะครับ ก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ถ้าหากว่า มีโอกาสนะครับ ก็จะต้องมาไหว้พระ ขอพรนะครับ เพื่อที่จะแก้ปีชงนะครับ ให้เราประสบความสำเร็จ ในชีวิตนะครับ คิด มุ่งมั่น หมายสิ่งใดก็ขอให้ได้รับแต่ความโชคดีนะครับ เป่าเคราะห์ เป่านามสิ่งที่ไม่ดีต่างๆออกจากชีวิตเรานะครับ ก็อีกไม่กี่ปีเลยโทษครับ เดี๋ยวก็อีกไม่กี่วันแล้วครับ ก็จะสิ้นปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับ ก็จะเริ่มเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็ ราวๆเดือนกุมภานั้นนะครับ ก็จะเป็นช่วงตรุษจีนนะครับ เราก็ดูว่าปี หกเก้า นั้นนะครับ ก็จะมีปีเกิดนักกษัตริย์ไหนบ้างนะครับ ที่เป็นปีชง ก็จะต้องเดินทางมา กราบขอพรนะครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับ ซึ่งในแต่ละวันนั้นนะครับ เราจะพบเห็นพี่น้องประชาชนนะครับ เข้ามากราบไหว้เข้ามาขอพรนะครับ เพื่อเป็น สิริมงคลแก่ตัวเองครับ ก็การเดินทางก็มาที่วัด แห่งนี้นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากครับ ก็มีทั้ง การเดินทางด้วยรถยนต์นะครับ หรือท่านที่สะดวก จะเดินทางด้วย รถไฟนะครับ ของกทมมาก็สะดวกสบายครับ ซึ่งในแต่ละวันนั้นเราจะเห็นพี่น้องประชาชนหลั่งไหลมาที่วัดแห่งนี้มากมายพอสมควรครับ การมาไหว้พระก็เหมือนกับการมาทำบุญครับ ก็จะทำให้ ชีวิตของเรานะครับ ครอบครัวของเราก็จะประสบแต่ความโชคดีครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมากราบไหว้นะครับ ก็มาแก้ปีชงนะครับ เพื่อที่จะให้ ชีวิตของตัวเองนั้นนะครับ มีดีขึ้นนะครับ ก็จะได้รับพรสิ่งที่ดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิตนะครับ ใครที่มากรุงเทพแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับ วัดแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่ถนนถนนเจริญกรุงนะครับ ก็มาที่นี่นะครับ เพื่อที่จะขอพรนะครับ นำสิ่งดีๆสู่ชีวิตครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ